สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้พ่อค้าขายกุ้งเพิ่นมาขายกุ้งให้ป้าพี่น้องเพิ่นเลยเว้าให้ป้าฟังว่าญาติเพิ่นเสีย เสียไปวันที่หนึ่งพี่น้องวันที่หนึ่งอันพฤศจิกายนพี่น้องขี่รถเพิ่นว่าขี่รถมอไซค์ลงข้างทางพี่น้องตายกับที่เพิ่นว่า วันนี้เพิ่นตายแล้วเพิ่นตายตอนเช้าไหมพี่น้องแล้วในบ้านเพิ่นน่ะพากันซื้อ พากันโหซื้อเลขอายุเพิ่นพี่น้องปรากฏออกปรากฏว่าหวยออก ถึกเบิดหมู่บ้านถึกทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง วันนี้เพิ่นว่ายังเหลืออีก โต้หนึ่งถึงยังบ่ทันออกพี่น้องเฮาก็ไปตามว่าเลขฝาโลงยังบ่ทันออกเพิ่นว่า เลขอายุก็ออกไปแล้ว เลขวันเกิดก็ออกไปแล้วพี่น้องเหลือแต่เลขฝาโลงพี่น้องเฮาก็ไปรับชมเลยว่าว่าเลขฝาโลงเป็นตัวใดก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคนี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ พี่น้องบรรยากาศพี่น้องยาม นี่เขากำลังเหลืองเลยจ้ะเด้อนี่ทางนี้เหลืองแล้วทางพุ่นเกี่ยวแล้วพี่น้องพูนทางพุ่นเกี่ยวแล้ว เขาเหลืองเลยเต็มถงนาเลยพี่น้อง หอมห่วยๆแม่จากเขาใหม่นี่ เขาพันธุ์อีเตี้ยแม่จ้ะเนี่ย พูนพวกเขาเจ้าก็ทางนาเกี่ยวยากัน เขาเหลืองเต็มทงนาเลยพี่น้องทางนาเกี่ยวแล้ว นี่พี่น้องพูนนะ เขาเหลืองเต็มหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเหลืองเต็มหน้าเลย เนี่ยพี่น้องเขาเหลืองเต็มเลยจ้ะเนี่ย ทางนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้องทางนี้ มาเมื่อวานแม่น้องอดามาเมื่อวานยังทัดเกี่ยวไหมจ๊ะ มาเมื่อนี้เกี่ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้องทางนี้นี่แล้วหมดแล้วเนี่ย พูน พูนทางพูนพี่น้องเต็มเลยไม่แต่เขาสุก พี่น้อง เขาเหลืองพูนนะ เหลืองเต็มถงเต็มถาพี่น้องเอ้ยพูนนะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วบรรยากาศก็ลมแห้งคักพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ตากข้าวพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ตากข้าวแล้วนอนเฝ้าเด้อพี่น้อง ถ้าบ่นอนเฝ้านี่ ถ้าบ่นอนเฝ้านี่ยามันยาก็จะมาลักข้าวพี่น้องนี่เพิ่นตากข้าวเต็มข้างทางแบบนี้พี่น้องนี่ นี่ ก็สิตากเต็ม ไปทางใดทางใดก็มีเห็นแต่คนตากข้าวกับเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องช่วงนี้ไคะร้องไห้ทำไมคะฮะร้องไห้ทำไมคะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นดาไห้ป้าอันมามาเมื่อกี้คือได้ยินอันอันพ่อใหญ่ที่เราขายกุ้งเนาะ
อืม
เรามาบอกว่าว่าหยังเกาะ
ไอ้ญาติเพิ่นขับรถลงป่าเขาตายขับรถมอไซค์
ตายมือใดจ้ะเนี่ย
มื้อหวยออกนั่นแหละ
อ๋อตายมือหวยออกเลย
เพิ่นเออเพิ่นเลยว่าโอ้ซื้อนำก็บ่ทันบ่ได้มาบอกเพิ่นว่าอืม
อืมเพิ่นว่าเขาจะถึกทั้งเบิดทั้งหมู่บ้านเลยติ
เออถูกทั้งหมู่บ้าน
พาตัว คือถึกตัวใดแหละป่ะ
สี่สี่กับสองสองสามสามสองนี่แหละ
อ๋อ อ๋ออันว่ายังไงซีซีน่าอยู่เป็นบ่จ้ะ
สี่สี่อายุคนขับ
อ๋ออายุคนตาย
อืม อายุคนตาย
อ๋อไปเฮ็ดเพชรยังคือตาย
ขับรถลงป่าเขา
เขาลงปลาเขาแม่เขาลงปลาเขาครับพี่น้องเอ
เออคน้
ย
คนเมาแหละ
โอ้โอ้อายุซีซีก็บ่หลายเด้เนาะ
อืม
บัดนี้คือได้ยินเราว่าคือไอ้ยังก็ถึกทั้งบนทั้งล่าง
อืมวันเกิดแล้ววันที่ยี่สิบสาม
อ๋อเขาเจ้าก็เลยซื้อกลับไปกลับมาอยู่นี่อ๋ออายุสี่สี่แล้วพี่น้องเด้อคนตายนะบัดนี้เราเกิดวันที่ยี่สิบสาม
เออ อืม
บัดนี้เขาเจ้าสิตามเลขตัวได้ป่าก็ได้ยินข่าวว่าสิตามเลข
เพิ่นว่า ยังแต่ฝาโลงบ่ทันได้ออก
โอ้ยังฟ้าลงเจ้าจำได้บ่ว่าตัวใด
เพิ่นบอกสามสามห้า
ป้าได้ยินบ่จิกุลเจ้าได้ยินบ่ซื้อเด้อแล้วพี่น้องเด้อนี่อ๋อ
นำโหลดสามหาหา ออก
หามันออกเนาะอ๋อเพิ่นเพิ่นสิกินไปกินเหล้าเพิ่นขับรถพี่น้องเห็นเพิ่นมาเว้าให้ให้ฟังเนาะป่ะเนาะ
ลง
ว่า
ปลาเขา
อยู่ลงป่าเขาใต้พี่น้องเอ้ยปัดอันใต้ปัดมาใต้มือเลขออก
อืม
คนจะมาซื้อเลขเลยติบัดนี้
แม่น
เจ้าถือนำเพิ่นบ่
บ่แล้วเพิ่นฮอแต่มาบอกเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นยากขายกุ้ง
บ่ได้ซื้อติ ติ อืมจ้ะ
เลยบ่ได้ซื้อนำเขาเลยมาเว้าให้ฟัง
อืมแสดงว่าเพิ่นก็บ่ได้จักบาท
แม่น
อืมจ้ะว้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อคือมาช้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ถ้ามาไวกว่านี้บ้าโต
ถ้าขายแต่กุ้ง
อืมเพิ่นค้าขายแต่กุ้งบัดนี้เพิ่นก็เลยสิตามเลขฟ้าโลงยังบ่ทันออก
แม่นเพิ่นว่าเหลือรถฝาโลงนั่นแหละยังอยู่
จ้ะป้าเจ้าสิลงทุนของเจ้าบ่งวดนี้
จักเด้อรถสองลงสองงวดแล้วบ่เข้า
สองงวดแล้วเจ็บหนักเลยติ ทักได้หลายบ่ป้าตุ๊กตาจ้ะ
โอ้ถักอะไรมันหมดรอบนี้สิบห้าตัว
อืมจากเราเห็นเราขี่รถมาบ่บ่บ่บัดนี้เหลือแต่เลขฟ้าโลงนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่น้องดาสิเขียนให้เนาะ
อืม
อายุสี่สิบสี่ออกไปแล้ว
เออ
เกิดวันที่ยี่สิบสามก็ออกไปแล้วพี่น้องเหลือฟ้าโลงนะพี่น้องเด้ออ่ะแม่น้องดาสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อว่ะนี่ ญาติคนขายปลาที่เพิ่นขายปลาหมึกขาประจำกันเนาะป้าเนาะที่เฮาซื้อประจำเนาะ เพิ่นมาขายอันขายกุ้งขายปลาหมึกไหมพี่น้อง เพิ่นเลยว่าญาติเพิ่นตายพี่น้องขี่รถ ลงลงป่าเขาเพิ่นว่า ตายกับที่เลยพี่น้องเพิ่นว่า อันตายมื้อเลขออกตายตอนเช้าเพิ่นว่าพี่น้องบัดนี้ก็เจ้าก็เลยไปโหไปซื้อในบ้านก็เจ้าก็เลยพากันไปซื้อเบิดบ้านซื้ออายุคนตายสี่สี่เกิดวันที่ยี่สิบสาม ผลปรากฏว่าเลขออกสี่สี่ข้างบน แล้วก็ออกตัวกลับพี่น้องออกสามสองเพิ่นน่ะเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพี่น้องเนาะมันออกตัวกลับสามสองพี่น้อง บ้านนี้ในบ้านเพิ่นเพิ่นว่า ในบ้านเพิ่นเพิ่นว่ายังบ่ออกแต่เลขฟ้าโล่งเด้อพี่น้องเด้อเลขฟ้าโล่งสามหาตัวเดียวพี่น้องผู้ใดทุนน้อยห้ามพลาดพี่น้อง แล้วก็กับคนที่ตายแบบนี้เพิ่นสิมักมาให้ เขาเรียกเพิ่นสิตายมื้อเลขออกมันสิมักมักแม่นพี่น้อง หลายๆคนที่เพิ่นนี่เห็นแบบมันสิมักเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ย นี่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการเผื่อการบันเทิงพี่น้องเด้อ เอาไปเผื่อตรงสำนักใดเฮาก็บ่รู้เนาะว่าเลขเพิ่นสิออกตัวใดนะพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่บอกซ่าโพดดอกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นหยังจั่งให้
เพิ่นก็บอกซ่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทุนน้อยห้ามพลาดเด้อจ้ะเด้อ สามห้าเหลือตัวเดียวเนาะพี่น้องกับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิลงทุนบ่เนาะยายกุลจะลงทุนบ่ยายกุล
บ่
อืมป้าเพิ่นอายุยังน้อยเนาะ
ไว้ยามใดบ่ถูกจักเที่ยเสียดายเงิน
หยอดจักสิบบาทยี่สิบบาทได้คุณ
อืมแต่ว่าลองหยอดเบิ่งเด้อยายกุลเพราะว่ามันสามหามตัวเดียวแหมเลขฟ้าลวงไหมจ้ะ เพิ่นมาเว้านะข่อยยังคิดคนคิงลูกเนาะ ข่อยมาเว้าข่อยยังโอ้ยข่อยว่าเอ้า เราว่าตายก็ตายมึงเลขออก เขาเจ้าจะมาโหซื้อ
ตายก็ตายเท่าละแป้งซื้อยามใดบ่ถูกจักเที่ย
ซื้อ อายุคนตายอายุคนตายสี่สิบสี่แล้วพี่น้องเด้อเกิดวันที่ยี่สิบสามคือยี่สี่สิบสี่กับยี่สิบสามเนี่ยออกไปแล้วเฮาก็ตัดทิมไปเลยพี่น้องเอาง่ายๆซะเหลือแต่ฟ้าโลงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทุนน้อยนี่จัดเลยพี่น้อง
เศร้ามัน
เฮาซื้อกลับไปกลับมาแค่บ่กี่แค่บอลนี่พี่น้องนี่ บนล่างไปกลับบนล่างนี่พี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งแต่ว่าคนตายแบบนี้เพิ่นสิมักให้เลขแม่นนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ให้แนวทางว่าจะได้ยินยังมากก็บอกพี่น้องเพิ่นก็คนขายกุ้งเพิ่นก็สิมักเป็นคนมักเล่นเลขพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอยากบอกให้ เอฟ ซี นะพี่น้องเผื่อ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำเพิ่นเพิ่นว่าเลขมันหางเดียวพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องกระดาจะโชว์ตัวเลขอีกเทื่อนึงเด้อ
เด็กน้อยก็กินแต่เจ้าเนาะ
นี่ อายุสี่สิบสี่เกิดวันที่ยี่สิบสามออกไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่ฟ้าโล่งแล้วจ้ะเด้อ